ยินดีต้อนรับเข้าสู่สุขในธรรมนะครับ วันนี้อยากชวนทุกท่านมานั่งพักกันสักนิดหนึ่ง ช้าลงหน่อยนะครับ เพื่อทบทวนบางสิ่งที่สำคัญมากๆกับชีวิตเรา คือเราได้ข้อมูลมาเอ่อหลายชิ้นเลย เกี่ยวกับเรื่องสติครับ แล้วก็มีแนวคิดหนึ่งที่น่าสนใจมาก คือการเปรียบเทียบว่าสติเนี่ยเหมือนเป็นซอฟต์แวร์ของชีวิตเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ เป็นการเปรียบเทียบที่เอ่อทำให้เห็นภาพง่ายขึ้นนะคะ โดยเฉพาะในยุคนี้ที่เราคุ้นเคยกับเรื่องเทคโนโลยีกันดี ถ้าเรามองว่าร่างกายเราเป็นฮาร์ดแวร์ใช่ไหมคะ
ครับ
จิตใจความคิดต่างๆเนี่ยก็เหมือนเป็นซอฟต์แวร์ที่คอยขับเคลื่อน แล้วสติเนี่ยแหละค่ะ คือตัวสำคัญเลย เป็นเหมือนระบบปฏิบัติการหรือ โอ เอส นะคะ
อ๋อครับ โอ เอส เลย
ค่ะ ถ้า โอ เอส ดี ทุกอย่างในชีวิตมันก็ทำงานราบรื่นดี ไม่ค่อยสะดุด แต่ถ้า โอ เอส มีปัญหาเอ่อระบบรวน โปรแกรมอื่นๆ ก็รวนตามไปด้วยหมดเลยค่ะ
น่าสนใจครับ แล้วจากข้อมูลที่เราดูกันมาถ้าสมมติว่าซอฟต์แวร์หรือสติตัวเนี้ยมันมันบกพร่องไปเหรอครับ ระบบชีวิตจะรวนนี่ มันเป็นยังไงครับ มีผลกระทบแบบชัดๆ บ้างไหมครับ
จะกลายเป็นคนคิดเร็ว พูดเร็ว ทำอะไรก็เร็วไปหมด ขาดความยั้งคิดไปเลยค่ะ ในข้อมูลก็มีตัวอย่างเรื่องความโกรธนะคะ ถ้าเราขาดสติรู้ทันเนี่ย เราอาจจะตอบโต้ไปตามอารมณ์เลยทันที
อืม ครับ
ซึ่งมันก็จะสร้างปัญหาตามมาได้ง่าย ๆ เลย แต่พอเรามีสติขึ้นมา แค่รู้ตัวว่า อ๋อ ตอนนี้กำลังโกรธอยู่นะ มันเหมือนมีโปรแกรมตรวจจับไวรัสทำงานขึ้นมาเลยค่ะทำให้เกิดช่อเอ่อช่องว่าง ให้เราได้เลือก
เลือกได้
ใช่ค่ะ ว่าจะจัดการยังไง จะดับไฟแต่ต้นลม หรือจะปล่อยให้มันลาม สติก็เลยเหมือนเป็น firewall ของใจเรา ป้องกันปัญหาแต่เนิ่น ๆ เลยค่ะ
อ๋อ เข้าใจเลยครับ แต่ก็มีข้อสังเกตในเอกสารเหมือนกันนะครับ ที่ว่าหลายคนยังเอ่อยังติดภาพว่าสติคือต้องไปนั่งหลับตาทำสมาธิเท่านั้น
อืม อันนี้เป็นความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนที่เจอบ่อยมาก ๆ เลยค่ะ
ครับ
คือการนั่งสมาธิเป็นการฝึกสติแบบหนึ่งที่ดีมากๆนะคะ แต่ว่ามันไม่ใช่ทั้งหมดของสติ สติที่แท้จริง จริง ๆ แล้วคือการรู้ตัวทั่วพร้อมในทุกๆ กิจกรรมที่เราทำอยู่เลยค่ะ
ทุกกิจกรรมเลย
ใช่ค่ะ ข้อมูลที่เราดูกันก็เน้นย้ำเรื่องนี้มาก ๆ การรู้ตัวตอนล้างจาน ตอนขับรถแล้วหงุดหงิด หรือแม้แต่ตอนดีใจมาก ๆ แล้วรู้ทันว่ากำลังดีใจ เหล่านี้คือสติในชีวิตจริงหมดเลยค่ะ เป็นสติที่ทำงานเหมือน โอ เอส ที่รันอยู่เบื้องหลังตลอดเวลา ไม่ใช่แค่ตอนที่เราตั้งใจเปิดโปรแกรมสมาธิเท่านั้น
อ๋อ ครับ แล้วมีวิธีฝึกง่าย ๆ ที่ข้อมูลแนะนำไว้ไหมครับสำหรับการเอ่อเหมือนอัปเดตสติตัวนี้ในชีวิตประจำวันของเรา
มีคำแนะนำที่ทำได้จริงเลยค่ะ แล้วก็ง่ายมากๆด้วยนะคะ เริ่มจากตื่นนอน ลองรู้สึกตัวกับลมหายใจตัวเองสักครู่
อืม ครับ ตื่นมาก็รู้ตัวเลย
ใช่ค่ะ แปรงฟันก็รู้ว่ากำลังขยับมือกำลังแปรงอยู่นะ กินข้าวก็อยู่กับรสชาติอาหารจริง ๆ ไม่ใช่ใจลอยไปอยู่กับมือถือหรือคิดเรื่องอื่น
เอาใจกลับมาอยู่กับปัจจุบันขณะนั้น
ถูกต้องค่ะ แม้แต่ตอนเครียดๆลองหายใจลึกๆ แล้วก็แค่รับรู้ว่า อืม ตอนนี้กำลังเครียดอยู่ แค่นี้เองค่ะ หรือตอนเสียใจ การรับรู้ความรู้สึกนั้นโดยที่ไม่ต้องพยายามหนีมัน ก็เป็นการฝึกรู้ทันอย่างหนึ่งเหมือนกันทำให้สติกลายเป็นเพื่อนเราในทุกๆกิจกรรมเลยค่ะทำบ่อยๆ สั้นๆ ตลอดวัน
การรู้ทันเล็กๆ น้อยๆ แบบนี้ ที่ข้อมูลบอกว่ามันจะยกระดับไปสู่สิ่งที่เรียกว่าปัญญา หรือความเข้าใจที่ลึกซึ้งขึ้น อันนี้มันเป็นกระบวนการยังไงครับ
ค่ะ คือพอเรามีสติรู้ทันบ่อยๆ ใช่ไหมคะ มันจะเกิดสิ่งที่เรียกว่าช่องว่างขึ้นในใจเรา ระหว่างสิ่งเร้าที่เข้ามากระทบกับการตอบสนองแบบอัตโนมัติของเรา
ช่องว่าง
ใช่ค่ะ ช่องว่างตรงนี้ทำให้ความคิดหรืออารมณ์ที่เกิดขึ้น มันถูกมองเห็นชัดขึ้น แทนที่เราจะถูกมันครอบงำไปเลยทันที
อ๋อ เหมือนเราถอยออกมาดูได้
ใช่เลยค่ะ พอเราเห็นมันซ้ำๆบ่อยๆ จากการรู้ทันเล็กๆ น้อยๆเนี่ยแหละค่ะ มันจะค่อยๆ พัฒนาเป็นปัญญาขึ้นมาเอง คือการเห็นสิ่งต่างๆ ตามความเป็นจริงมากขึ้น ไม่ได้มองผ่านฟิลเตอร์หนาๆ ของอารมณ์ หรืออคติ ความเชื่อเดิมๆของเรา
ครับผม
มันก็เหมือน โอ เอส ที่ทำงานดีขึ้น เสถียรขึ้น ก็ช่วยให้เราประมวลผลข้อมูลต่างๆ ในชีวิตได้แม่นยำขึ้น ไม่ค่อยตัดสินใจผิดพลาดเพราะอารมณ์ สติจึงไม่ใช่แค่ทำให้เราสงบลงนะคะ แต่ทำให้เราใช้ชีวิตได้ฉลาดขึ้นด้วย
โอ้โห ฟังดูแล้วผลลัพธ์ที่ข้อมูลนำเสนอนี่คือ สติสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตได้แบบทั้งระบบจริง ๆ เลยนะครับ
ถูกต้องเลยค่ะ มันเหมือนการอัปเกรด โอ เอส ของชีวิตเราทั้งระบบเลย พอเรามีสติมากขึ้น ความสัมพันธ์กับคนรอบข้างก็จะดีขึ้น เพราะเรารู้จักหยุดคิดก่อนพูดก่อนทำ
จริงด้วยครับ
การทำงานก็มีประสิทธิภาพมากขึ้น เพราะเราจดจ่อกับสิ่งที่ทำได้ดีขึ้น ใจไม่วอกแวกง่าย แล้วที่สำคัญคือ จิตใจเราจะมั่นคงขึ้น สงบขึ้น เพราะเราเริ่มมองเห็นความคิดตัวเอง แทนที่จะถูกความคิดลากไปลากมาเหมือนเมื่อก่อน
เหมือนเราควบคุมได้มากขึ้น
ใช่ค่ะ ข้อมูลย้ำเลยนะคะว่าสติทำให้เรากลายเป็นผู้เลือกเส้นทางชีวิตของเราเองได้ ไม่ใช่แค่เป็นผู้ตอบสนองต่อสิ่งที่เกิดขึ้นไปวันๆ มันคือการติดตั้งซอฟต์แวร์พื้นฐานที่สำคัญที่สุดจริง ๆ ค่ะ ถ้าเราติดตั้งไว้ในชีวิตประจำวันของเราได้เมื่อไหร่ มันจะช่วยให้เรารับมือกับทุกสถานการณ์ได้อย่างมั่นคง แล้วก็มีปัญญามากขึ้น
ครับ ชัดเจนมากเลยครับวันนี้ ขอขอบคุณที่รับฟังสุขในธรรมนะครับ หวังว่าหัวข้อในวันนี้จะเป็นเหมือนการอัปเดตระบบใจให้กับทุกท่าน ให้พร้อมใช้ชีวิตอย่างมีความสุข มีสติแล้วก็มีปัญญาในทุกๆวันนะครับ พบกันใหม่ในตอนหน้า ขอให้ทุกท่านมีสติในทุกลมหายใจ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ